สวัสดีครับ อุดมทรัพย์ไร่นาสวนผสมครับ หลังจากห่างหายไปโดนเนาะ บ่มีคลิป มื้อนี้ก็ไปเก็บผักสีดามาให้ไว้ มื้ออื่นเตรียมจะส่งลูกค้า ก็ทั้งมีนะครับ เข้าหน้าฝนแล้ว รู้สึกว่าปัญหาหลายครับ เพราะว่าแมงวันทองแหน่ มดแหน่ เพลี้ยแหน่ โอ้ นี่ก็นี่เดี๋ยวมื้อนี้สิเตรียมจัดส่งลูกค้า เดี๋ยวทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจัดส่งลูกค้าครับ แล้วก็อีกส่วน แล้วก็เฮาก็สิจัดส่งลูกค้าเนาะ เดี๋ยวตามคิวด้วยครับ <laughs> ตามคิวด้วย ตามคิวด้วย ขอโทษหลายๆ ช่วงนี้มันก็คือว่ามันเพลี้ยแล้วครับ เหมือนพวกปัญหาของมดครับ ทั้งเพลี้ยทั้งมด แล้วก็เรื่องแมงวันทองหลาย มันเฮ็ดยากจักหน่อย จั่งใดก็รอจักหน่อย อันนี้ เอาซิมโชว์กัน อันนี้ไส้แดงหงเป่าสือครับ นั่นแหละครับ เดี๋ยวจะส่งมื้ออื่น รอนิดนึง จะได้ฝากติดตามด้วยครับ อุดมทรัพย์ไร่นาสวนผสมครับผม
นั่นมันคือก้อนขี้ บ่แม่นอาหารหมา
ก็จานเฮ้ยเอาครับ
เอาวะ
ยังแซ่บ หวาน ถูกใจครับ จะได้ฝากติดตามนะครับ อุดมทรัพย์ไร่นาสวนผสมครับผม ไส้แดงของแท้